อืมใช่ไหมพี่นัตตี้เออแล้วดิฉันไปเห็นอันนี้ ดิฉันไปเห็น ไม่รู้แหละใคร เอฟ ซี น่าจะตัดไปลง มันน่าจะมีคนไปถามฟอร์ดมามีคนไปถามฟอร์ดว่า อะไรว่า หึงดิฉันไหมอืมหึงดิฉันไหมไอ้ตะอยู่กับดิฉันหึงไหม อยากรู้จังอีเปรตเนี่ยเป็นใคร น่าจะแคปใครน่าจะแคปแคปชื่อหรือแคป user ให้หน่อยนะ อยากรู้ว่าอีเปรตเนี่ยมันคือใคร นะมึงไม่มาถามกูแล้วกูจะได้ตอบให้มึงมาถามกูนี่ มึงอยากรู้อะไรมาถามกูเดี๋ยวกูตอบให้ อีเปรตคนประเภทเนี้ยมันมีเยอะคนอีแบบอีเปรตเนี่ยมือข้างหนึ่งมันจะถือเสียมมันคอยเสียมมือข้างหนึ่งมันจะถืออ่าจอบถือเสียมถือจอบเอาไว้แซะเอาไว้เสียม อืมมันไม่มาถามกูนะน่าจะมาถามกูนะ น่าจะมาถามกูนะ อืม น่าจะมาถามกู น่าจะมาถามกูนี่มาถามกูนี่เดี๋ยวกูตอบให้ เออมึงไม่ให้คนอยู่ทำงานเป็นเพื่อนกูให้พ่อมึงมาขับรถให้กูสิ ให้พ่อมึงอะมาขับรถให้กูมาเสือกอะไรอะ เสือกอะไรคำถามแบบนี้ควรถามเหรอไม่ให้เกียรติกันนะมันคือคำถามที่ไม่ให้เกียรติกัน มึงไม่ให้เกียรติกัน คำคำถามแบบเนี้ยมันไม่ควรถาม อืม ควรถามเหรอ ฮะ คำถาม ใช่ไหม เออ ไม่ใช่เราอะพูดทุกวันเราก็พูดทุกวันว่าไอ้ตะมันเป็นใครเคยอยู่กับเราตั้งแต่เป็นพระเป็นอะไรนู่นนี่นั่นแล้วเลี้ยงมันมาเหมือนลูก ไม่ให้มีคนอยู่กับกูไม่กูไม่ได้ใจร้อนไม่ต้องมาพิมพ์ว่าใจเย็นๆเดี๋ยวกูเอาแม่มึงลงหลุมอีกคนนึงนะ ไม่ต้องมาพิมพ์คำว่าใจเย็นๆเนี่ยไม่ต้องมาสอนกูกูมีสติ ไม่ต้องพิมพ์กูด่ากูก็มีเหตุผลมึงไม่ต้องมากลัวว่ากูจะไม่มีเหตุผลหรอก กูเห็นคลิปแล้วกูแบบรู้สึกรำคาญ อยากถามอะไรมาถามกูนี่ ทีหลังมาถามกูแล้วกูตอบให้มันก็ไม่กล้าถามอีกแหละมันก็รู้ว่าถ้ามาถามดิฉันมันก็โดน เออถามแบบเหมือนพ่อแม่ไม่ให้สมองมา สงสัยพ่อแม่มันไม่ให้สมองมาให้เขามาแทนถามแบบนี้ทำไม ฮะ ถามแบบนี้ทำไม ถ้าจะติดตามคนอื่นเพื่อที่จะมีพฤติกรรมสันดานป้าข้างบ้านไม่ต้องไปติดตามใครนะ ถ้าจะติดตามคนอื่นเพื่อจะมีนิสัยป้าข้างบ้านคอยแซะคอยทำให้เขาแบบ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าทำให้เขาแบบมีความแบบ อะไรอ่ะเขาใช้คำว่าอะไรวะ ให้เขามีความแบบไอ้นี่กันนะ อย่าทำ อย่าทำอย่าเอาสันดานป้าข้างบ้านไปใช้กับคนอื่นถ้าจะติดตามคนอื่นเพื่อที่จะมีสันดานแบบนี้ไม่ต้องติดตามใครเลย นะเออ เสียดายดิฉันไม่เห็นชื่อขึ้นอ่ะอีคนที่ถามอ่ะดิฉันจะได้นั่งเทศมันสักสองชั่วโมงนะจะได้นั่งเทศมัน เออถามคำถามแบบไม่ให้เกียรติคนอื่นอย่างนี้ได้ไง มาดูถูกกูอย่างเงี้ยเหรอ มึงมาดูถูกกูอย่างเงี้ยเหรอว่า กูอยู่ใกล้กับไอ้ตะแล้วก็จะแบบ จะแบบใกล้ชิดกันตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันพูดได้ไง ไม่ได้อยู่กันสองต่อสองอีควายบ้านกูอยู่กันสี่ห้าคน อยู่คนละที่นอนคนละทาง กูมาบ้านกูยังมาคนเดียวเลยเนี่ย ถ้าไม่ให้มันมาช่วยงานกูก็ให้พ่อกับแม่มึงมากูขาดอยู่ให้พ่อมึงมาขับรถให้กูให้แม่มึงมาเป็นคนสวนบ้านกูเนี่ยเดี๋ยวกูจ้าง มึงอะมาด้วยเลยกูจะได้มีคนช่วยงาน ถามไม่ว่ามาช่วยกูด้วย เออกูจะได้มีคนช่วยงานประเด็นน่ะ มาเลย เดี๋ยวกูจ้าง อืม นั่นแหละ ใช่ไหมทุกคน ใช่ไหมอืม <laughs> ไม่เสือกมาถามกูด้วยนะถามกูแล้วก็จะได้เป็นหนึ่งกันเทศ มึงได้หนึ่งกันเทศแน่นอนถ้าถามกูกูปักมึงด้วย กูปักหมุดชื่อมึงเลยแล้วกูจะนั่งด่ามึงครึ่งชั่วโมงนี่แหละมึงจะได้เป็นคนแบบไม่เอาความคิดแบบ toxic แบบเนี้ยไปใส่คนอื่น เอาความนิสัยแบบป้าข้างบ้านอย่างเงี้ยอย่าทำสันดานแบบนี้อย่าทำนะแล้วไม่ต้องมาอ้างว่าติดตามคนนั้นคนนี้ติดตามทั้งคู่เลยค่ะไม่ใช่อะไรค่ะติดตามทั้งคู่ อย่าทำ ไม่ต้องไปเสือกอยากเป็นด้อมใครเลยสันดานแบบนี้ไม่ต้องไปติดตามใครถ้าติดตามด้วยสันดานแบบป้าข้างบ้านจะมาเที่ยวจับผิดเขาจะมาเที่ยวพูดเพื่อให้เขาแบบ ระแวงกันผิดใจกันเนี่ยมันไม่ใช่นิสัยของคนที่ปรารถนาดีเข้าใจไหม มันไม่ใช่นิสัยของคนปรารถนาดีไง ดิฉันน่ะเตือนฟอร์ดมันไม่ค่อยทันคนมันไม่ค่อยรู้ทันคน มันมองคนดีไปหมดมันเป็นดิฉันไม่ได้นะด่าตะเพิดเลย เป็นดิฉันดิฉันไม่สนใจหรอกจะมาติ่งแต๊ดอะไรก็ช่างแม่มึงเถอะมึงไม่ต้องมา support กูถ้าจะมา support กูแล้วจะมามีนิสัยสันดานป้าข้างบ้านไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องมาเสือกกับชีวิตกูเลยไม่ต้องมาเสือกกับชีวิตคู่กูด้วย ไม่ต้อง เออ มันไม่ใช่มันไม่ใช่คนปรารถนาดีหวังดีมาถามคำถามเพื่อให้คนเขาแบบ ผิดใจกันมันใช่สันดานคนปะล่ะ มันไม่ทันคนฟอร์ดมันมองคนดีไปหมด ไม่ทันคนหรอก อืม คนเนี่ยมันต้องมองให้ทัน มันต้องให้ทันคน คนแบบเนี้ยรู้เลยถ้าดิฉันเห็นคำถามอะไรประมาณเนี้ยดิฉันรู้เลยอีคนเนี้ยไม่ได้เลยเอามันลงหลุมไปเลย มันไม่ใช่ เอฟ ซี เอฟ ซี คนเขาปรารถนาดีเขาหวังดีเขาจะไม่ถามคำถามลักษณะเสี้ยมให้คนแบบให้คนระแวงกันให้คนแบบผิดใจกันมันไม่ใช่มันไม่ใช่สันดานที่ดีของคน มันไม่ใช่สันดานที่ดีของคนเพราะว่าดิฉันทำอะไรดิฉันเปิดเผย ดิฉันเปิดเผย เออมันจะไม่ไปไหนมาไหนด้วยกันได้ไงก็มันเป็นคนขับรถให้กู มันเป็นคนขับรถให้กูมันไม่ให้ไปด้วยกันได้ไง ได้พ่อมึงมาขับให้กูสิจนจะได้ไม่ต้องไปกับกู ใช่ปะล่ะ เออ ว่าจะไม่ด่าคนแล้วนะ <laughs> ไม่ด่าคนมานานมากแล้วนะเนี่ย มันต้องมีเรื่องให้ด่าอยู่ไม่ไม่คิดว่ามันจะมีคนแบบสันดานเสียอย่างนี้จริงๆไม่คิดว่ามันจะมีคนสันดานเสียแบบ แบบถามคำถามไอ้โยนคำถามอะไรแบบเนี้ยแล้วฟอร์ดมันก็ไม่ทันไงฟอร์ดมันก็ซื่อมันก็ตอบฟอร์ดมันก็ซื่อมันก็ตอบ ถามฟอร์ดมันซื่อไงมันก็ตอบ อืม มันก็ซื่อเขาถามมันก็ตอบ เป็นดิฉันไม่ได้ เป็นดิฉันไม่ได้นะถ้าถามคำถามแบบนี้กับดิฉันนะเออโหโดน โดนแน่นอนไล่ยาวเลยเทศไปเลยหนึ่งชั่วโมง เทศต้องสอนมันให้มันคิดได้ ต้องสอนมันให้มันคิดได้อย่าให้มันเอาสันดานแบบนี้ไปไปใช้กับคนอื่นเขา ต้องสอนมัน มันไม่ใช่เป็นเรื่องของเรื่องของมันเลยมันไม่ใช่เรื่องธุระกงการอะไรของมันเลยนะที่มันจะแบบ มาเที่ยวพิมพ์เที่ยวอะไรแบบเนี้ย มันได้เหรอ เข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจเข้าใจความรู้สึกดิฉันไหมมันถามคำถามแบบนี้มันเหมือนไม่ให้เกียรติเรา มันเหมือนไม่ให้เกียรติดิฉันด้วย เออไม่ให้เกียรติดิฉันด้วยไม่ให้เกียรติคนที่ถูกพาดพิงเข้าใจไหม ไม่ให้เกียรติคนที่ถูกพาดพิงมันได้เออ มันได้เหรอมันไม่ได้ มันไม่ได้มันมีที่มาที่ไปเคยพูดไปแล้ว อยากรู้ว่าอีดอกอุ้ย <laughs> ไม่อยากพูดแรงเดี๋ยวไลฟ์บินอยากรู้ว่าอีเปรตเนี่ยมันเป็นใครแค่นั้นแหละเอาชื่อมันมาจะได้อ่านชื่อมันออกหน้าไลฟ์ ด่าแล้วต้องด่าให้รู้ชื่อดิฉันไม่ชอบไม่ชอบด่าลอยๆด่าก็ให้มันรู้ชื่อไปเลยว่ามันคือใคร ด่าให้มันรู้ชื่อไปเลยว่ามันคือใคร อืม ใช่ไหมป้าชื่น ใช่ไหมคะป้าชื่น <laughs> ใช่ไหมคะป้าชื่น ถ้ามึงจะตามใครแล้วแล้วมีสันดานแบบนี้มึงไม่ต้องเสือกมาตามเลยนะไม่ต้องเสือกมาตามเลย ไม่ต้องสารแหนไม่ต้องเสือกเลย ถ้ามาแบบนี้มาแบบนี้กูจะด่ามึงนะกูบอกก่อน กูจะด่ามึง ให้มึงกลับบ้านไม่ทันเลย มันไม่ถูก ไม่ถูกคือไม่ถูก ไม่ถูกคือไม่ถูก มันไม่ถูก มันไม่ได้เกี่ยวว่าฟอร์ดพูดดีไม่พูดดีแต่ประเด็นคือมึงไม่ควรมีคำถามแบบนี้ มึงไม่ควรมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้น คำถามที่มึงถามมันคือคำถามที่ไม่ให้เกียรติกู กูจะไปคิดเกินเลยอะไรกับมัน ไปคิดเกินเลยอะไรกับมันสอนหนังสือมันตั้งแต่อายุสิบสามเป็นอาจารย์สอนหนังสือมัน ตั้งแต่สิบสามมันช่วยงานมาตั้งแต่เป็นพระเป็นพศเป็นอะไรโน่น ไม่คนมันไม่ใช่ว่าเออเพิ่งมาอยู่มาอะไร สอนมันมา เหมือนมันก็เหมือนคนในครอบครัวคนนึงอ่ะ พ่อกับแม่เขาก็เอ็นดูมัน มันช่วยทำงานแม่เขาเห็นมันตั้งแต่ มันยังเป็นเณรน้อยอยู่เลย มันต้องใช้สมองดิคนพิมพ์อ่ะมันต้องรู้จักใช้สมอง ไม่ใช่ให้ค่าหรอกแต่ขอด่าก่อนไอ้ค่าไม่ให้อยู่แล้ว ให้ค่าไม่ให้หรอกแต่ขอด่าก่อน <laughs> ไม่ให้ค่าไม่ให้อยู่แล้วแต่ขอด่าก่อน จะได้ไม่มีคำถามแบบนี้ผุดขึ้นมาอีก อืมอย่าให้รู้ตัวก็แล้วกันนะอย่าอย่าให้รู้ตัวก่อน กูเอาหน้ามึงโชว์ในไลฟ์นี่เลยแหละกูบอกเลยถ้ากูรู้ตัวกูอ่านชื่อมึงออกไลฟ์สดด้วย เอาให้มึงอายไปอีก หนึ่งปีหนึ่งชาติกูบอกเลยกูเอารูปมึงโชว์อย่างนี้เลยแล้วกูเรียกชื่อมึงด้วยเพื่อให้มึงมาฟังคนอื่นจะได้รู้ว่าเป็นตัวมึง เพราะว่ามึงการที่มึงตั้งคำถามแบบนี้คือมึงไม่ให้เกียรติกู กูเป็นผู้ใหญ่พอแล้วกูรู้ว่าควรจะต้อง ทำอะไรวันๆกูคิดแต่เรื่องงานไม่ใช่เหมือนมึงสารแหนแต่เรื่องชาวบ้าน สารแหนแต่จับผิดชาวบ้านมึงว่างงานไงแต่กูไม่ใช่คนว่างงาน กูตื่นปุ๊บกูกินข้าวเสร็จกูนั่งไลฟ์ขายของแล้วมึงคิดว่ากูมีเวลาจะไปทำอะไรไหม มึงคิดว่ากูมีเวลาจะไปทำอะไรไหม กูถามมึงสิ กูตื่นมาปุ๊บกูทำงานแล้วกูหาเงินแล้ว กูไม่ได้มามีเวลามาคิดเรื่อง ชู้เรื่องอะไรแบบที่มึงสมองมึงมันคิดหรอก เออ เอาพฤติกรรมสันดานตัวเองมา มาเทียบกับชีวิตคนอื่นมันไม่ได้นะ มันไม่ได้มันไม่ถูก มันต้องเจอแบบดิฉันนี่แหละคนแบบอีมนุษย์ป้าเนี่ยมันต้องเจอกับดิฉัน มันต้องเจอแบบดิฉัน มันต้องเจอกับดิฉัน อีพวกแอปแอมาแบบเป็นป้าสันดานป้าข้างบ้านแต่แอปเอฟแอปแอมาในนามของ เอฟ ซี เนี่ยมันต้องโดนด่ามันชอบมีพวกแอปแอ พวกแบบคอยเซียมเนี่ยมาในนามเป็นพี่ติดตามทั้งคู่เลยนะคะพี่ติดตาม support ทั้งคู่เลยพี่ก็ติดตามไม่ได้คิดอะไรค่ะถามเฉยๆไปถามแม่มึงติ ลองไปถามเอาคำถามเนี่ยไปถามแม่มึงดูว่า เนี่ย แม่คิดอะไรไหมเนี่ยเวลาพ่อเขาไปทำงานแล้วเขาต้องอยู่กับเจ๊คนนั้นทั้งวันแม่คิดอะไรบ้างไหมมึงลองเอาคำถามนี้ไปถามแม่มึงดูสิแม่มึงจะตอบมึงยังไง แม่คิดอะไรไหมคะเนี่ยพ่อเขาไปทำงานเนี่ยเขาทำงานกับเจ๊คนนี้ทุกวันเลยเขาอยู่กับเจ๊คนนี้ทุกวันน่ะเขาใกล้ชิดกันนะเขาทำงานอยู่ด้วยกันทุกวันเขาใกล้แม่คิดอะไรไหม มึง มึงลองเอาคำถามนี้ไปถามคนในครอบครัวมึงดูบ้างปะ ไปเขาจะตอบมึงยังไงมึงลองเอาคำถามเนี้ยไปถามดูบ้างมึงจะได้เข้าใจหัวอกหัวอกกูไป <laughs> ไป เออเออ นะคะอืมแพรรี่ทำบ้านใหม่ บ้านใหม่ค่ะแต่ยังไม่เสร็จค่ะเริ่มจะเก่าแล้วค่ะเพราะว่าทำมาหลายปีแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยคนติดตามช่องนี้ด้วย หนึ่งพันเก้าร้อยคนกดติดตามช่องนี้ให้หน่อยค่ะ เออเดี๋ยวกูให้ไปอยู่อะไรนะ อะไรอะไรอะไรหมู่บ้านอะไรอะไรจานจานนะเดี๋ยวกูไล่มึงไปอยู่ตรงนั้นเลย <laughs> เวลาว่างเยอะนะ เดี๋ยวกูไล่มึงไปอยู่อะไรนะ อะไรจานจานนะ เออเดี๋ยวกูให้มึงไปอยู่หนองจานนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้ไปอยู่หนองจานเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ส่งไปอยู่หนองจานเลยค่ะ <laughs> เออไลน์นี้ด่าคนนานๆทีขอนั้นไม่ดิฉันไม่ชอบให้ใครมาแบบวุ่นเรื่องที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวมันไม่ควรแล้วมายุ่งในลักษณะที่หนึ่งมาพูดเพื่อให้คนเขาแบบอันนี้กันน่ะมันสันดานไม่ดีมันไม่ควรทำเออถ้าเป็นเรื่องทั่วไปดิฉันไม่วอรี่หรอกเรื่องวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความเห็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพูดได้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรก็ว่ากันไปแต่อันนี้มันเรื่องส่วนตัวแล้วมาพูดถึงในลักษณะที่ทำให้คนอื่นเขาดูไม่ดีอย่างเงี้ยมันไม่ควรทำ มันไม่ควรทำมันมาทำตัวเป็น ไม่ไม่มึงไม่ใช่เกิดเป็นเสียมมึงจะมาเสียมทำไม ชาติหน้าเกิดเป็นเสียมถ้าอยากเสียม มันไม่ควรเข้าใจไหมเข้าใจไหม เออเข้าใจไหมคะ มันไม่ควร หาได้ควรไหมอืมหาได้ควรไหม หาได้ควรไหมเออ อืม หาได้ควรไหม และดิฉันก็หาได้ต้องทนไหม <coughs> หาได้ต้องทนไหมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะกดติดตาม Creator Live ไว้ด้วยไปห้าโมงห้าโมงยี่สิบแล้ว ห้าโมงยี่สิบ กดติดตามไว้ด้วยนะคะวันนี้เดินไม่ได้ค่ะฝนตก ฝนตกไม่สามารถเดินลงไปข้างล่างได้เลยฝนมันตก ฝนมันตกฝนมันตก ก็เลยต้องมานั่งในบ้าน แต่ก็ต้องมาสักนิดนึงมาดูว่าน้ำนู่นนี่นะน้ำน้ำล้นบ่ออยู่ค่ะ น้ำเต็มบ่อเลย น้ำเต็มบ่อเลย เออเอาสมองส่วนไหนในการคิดพิจารณา พะเยาแดดร้อนเอ่อวันนี้ภาคเหนือแดดออกดีมาก ภาคเหนือ